สวัสดีจ้า มื้อนี้ลูกข้าวเหนียวพามาย่างตลาดนัดคลองถมเด้อจ้า มื้อนี้สิได้หยังแหน่ไปเลยจ้า อันนี้ก็เป็นทางเข้าตลาดนัดจ้ะ มื้อนี้ก็มาหาแนวกินแลงเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นตลาดนัดคลองถมแวงน้อยจ้า มีหมดซุอย่างเลยจ้า เป็นขนมขนมก็มี แนวกินเล่นกินหยังแนวไว้เฮ็ดกับข้าวกับอยากก็มีจ้า แนวอยากแนวกินมีหมดเลยจ้า เบิ่งเด้อจ้ายายกับหลานเพิ่นสิไปซื้อหยังกิน แม่ซื้อหยัง
ตับไก่
ยายกับหลานซื้อตับไก่จ้า ตังทอนจ้า เอาตังทอนนำจ้า อันนี้ก็เป็นเจ้าประจำที่ยายซื้อกินจ้า เบิ่งเด้อจ้ายายสิไปซื้อหยังอีก แนวกินหลายหลายจ้า อันนี้ก็ได้ข้าวโพดจ้า
กระดาษ
<laughs> ย้านดาดลูกชายเพิ่น เพิ่นฮักเพิ่นแพงหลายลูกชายเพิ่น
กล่องละสี่สิบสามกล่องร้อยรถเอาไม่ออกว่าอยู่พิเศษนะ
บ่เอาของเดียวก็กินบ่หมดครับจ้า
กล่องเดียวเนาะ กล่องเดียว
อันนี้ก็กุ้ยช่ายเจ้าประจำจ้า ยายก็สิซื้อแต่เจ้านี้
โอ้เดี๋ยวมาจัดแผนทำ เครื่องของข่อยนะ
นี่จ้ะเป็นตาแซ่บตาแซ่บจ้ะ
ครับแต่แซ่บแซ่บอีหลีนี่แหละ
แซ่บจ้ากินเจ้านี้ประจำ
ครับ
<laughs> แม่นมีเจ้าเดียว
อ่า
เจ้าก็ได้เนาะโอ๊ย เออ เขาก็กำลังโปรโมตอยู่
ว่าโปรโมทให้ได้เล่นเลย
อันนี้ก็พิซซาจ้า ไปเบิ่งของเล่นบ่ น้องไปเอาของเล่นบ่ลูก ของเล่นหลายแล้ว หาของกินครับ อันนี้ก็ อั่น เพิ่นก็ตั้งของบ่ทันได้แล้วเดะจ้ะ เรามาแต่วันเนาะจ้ะมื้อนี้ อันนี้เพิ่นก็ตอนบ่ายเพิ่นก็เริ่มตั้งของเนาะจ้า บางร้านเพิ่นก็ตั้งบ่ทันได้แล้ว ตอนนี้ยายกับหลานก็บ่ทันได้ได้หยังเดะจ้ะ ได้แต่แนวกินเล่นกับข้าวโพดต้ม
ได้แม่ผลไม้มาได้อิสราเอล
<laughs>
ตายเพิ่นเบิ่งนำแน่นี่ มาแต่ไกล ไกลก็มาได้หมด
ตอนนี้ก็ย่างหาแนวกินเด้อจ้า เนี่ยจ้ะ กับข้าวหลายอย่าง ของทะเลก็มีจ้ะ อันนี้ซาลาเปาใส่หยังแหน่จ้ะ
มีไส้หวานไส้ครีมค่ะ
เอาใส่หวานสองจ้ะ
ไส้หวานจะมีมันม่วงครีมแล้วก็ถั่วดำค่ะ
ถ้าซั้นเอาอย่างละลูกจ้ะ อันนี้ก็ซาลาเปาซื้อไปให้ลูกชายจ้ะ นี่จ้ะ มีบะจ่าง มีจีบกุ้ง มีหลายอย่างจ้า มีแต่แนวเป็นตาแซ่บจ้า จักบาทจ้ะ นี่ค่ะ
หมูแดงกี่ลูกนะ
มาจากตลาดนัด บัดนี้ก็สิ อั่น หาแนวกินให้ลูกกินแล้วเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย